ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำผัดเห็ดใส่กุ้งนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ดเขาบอกว่า King King Oyster นะคะ เนี่ยค่ะ King Oyster แกะแกะถุงไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นดอกเล็กนะคะ กบก็มันมีใหญ่ด้วยเล็กด้วยนะคะ แล้วก็กบก็ชิ้นดอกไหนใหญ่กบก็หั่นนะคะ แล้วก็มีกุ้งอยู่แปดตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาจริงๆกบไม่ค่อยชอบกินกุ้งเท่าไหร่ สามีเขาเป็นคนทานนะ ก็กระเทียมนะคะ กบใส่แครอทไปนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมนะคะ เครื่องปรุงของกบก็จะมีน้ำตาล คนอร์ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือน้ำมัน มันเป็นน้ำมันพืชขวดใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่กบก็ ยอมรับว่าไม่หาขวดมา มาเปลี่ยนสักทีนะคะ เวลากบใช้กบก็จะยกขวดแล้วก็เปิดแล้วก็เทเลยนะคะ <laughs> โอเคเพื่อนๆจ๋าเรามาเริ่มกันเลย เตาแล้วนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย ชุบ รอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กบจะขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ กบก็ถนัดในการใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ กับแครอทนะคะ ผัดเลย ต่อไปสักนิดนะคะ เราจะต้องแน่ใจนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าเห็ดสุกนะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยถ้าทานดิบไปมันจะมีผลเสียต่อร่างกายนะคะ โอเค เรามาปรุงกันเลย ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำตาล คนอร์นะคะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย กบใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เห็ดมีประโยชน์ก็จริงนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้า ไม่สุกเนี่ยมันก็จะมีโทษนะคะ อันนี้กบไปดูจาก Google มานะ ชิม โอเคนะคะสุกแล้วทุกอย่างโอเคแล้วผมก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย ตัดสีนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแลดูจะ กลืนกันไปหมดเลยนะคะ กบต้องขออภัยอีกเรื่องนะคะก็คือ ช้อนของกบนั่นเองนะคะ กบไม่ค่อยถนัด ในการ ทำ ใช้ตะหลิวสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ช้อนสีเขียวที่กบซื้อมานะก็ค่อนข้างที่จะ เล็กเกินไปนะคะโอเค ดูสิคะกุ้งตัวใหญ่มากผมให้เพื่อนๆดู นี่ดูดิ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า กุ้งผัดเห็ดนะคะหรือว่าเห็ดผัดกุ้งนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังร้อนๆเลยนะคะน่ากินมากกบอยากบอกว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ เห็ดแบบกรุบๆนะคะ เห็ดเล็กๆดอกเล็กๆแบบนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเรามาผัดเนาะ กุ้งก็เด้งๆนะคะจริงๆก็ กบก็ไม่ค่อยชอบกินกุ้งเท่าไหร่แต่ก็ชอบซื้อมาไว้ติดบ้านนะก็คือส่วนมากเวลากบทำเมนูอะไรก็ให้สาเป็นคนกินกุ้งแทน <laughs> กบเนี่ยจะชอบกินปูมากกว่านะคะโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาดูกันนะคะว่าอีกเมนูหนึ่งนะคะกบกำลังจะทำอะไรนะ อันนี้ก็คือต้มน้ำนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กบจะทำหมูมะนาวนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหมูนะคะกบก็หมักกับ แป้งมันเนาะ นี่อันนี้ก็คือ น้ำจิ้มรสเด็ดที่กบไปปั่นนะคะ มันรสเด็ดจริงๆนะ ส่วนอันนี้ก็คือผักกะหล่ำที่กบไปแช่เย็นนะทุกอย่างเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าอยากกินแบบกรอบๆนะคะเพื่อนๆจ๋าล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใส่น้ำนิดๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วนำไปแช่เย็นนะจะอร่อยมากเลยนะคะผักก็จะกรุบๆนะคะนี่จ้ากบแถมให้นะคะกบแถมให้ แถมให้หรือว่ามายั่วน้ำลายกบ นี่คือหมูมะนาวของกบนะคะเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆผักก็เหมือนเดิมนะที่อยู่ในถ้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า มาค่ะเพื่อนๆมาทานมายั่วอีกรอบนึงค่ะมายั่วๆนะคะหมูมะนาวแซ่บๆ มากินด้วยกันกับกบนะคะหมูมะนาวแซ่บๆจ้าแซ่บๆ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 ยั่ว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 